ครับสบายดีพี่น้องปองไปเบิร์สุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องมณีกามาพบกับสองของเฮ้าอีกแล้วพี่น้องแมนไซบา่าวเล่าพี่น้องหลังจากทีว่าเฮ้าเดินทางจากนครหลวงออกมาจากนครหลวงกับประมาณได้สามสี่เดือนแล้วพี่น้องก็ถือว่ามีความคือทอดเจาะย,ยูพี่น้องแต่ว่าเฮากะตองได้เดินทางออกมาสู่ทานที่มันของเฮาก็คือ เพื่อนของเขาเองพี่น้องยูทางภากไตแข้งสารวัตรถือว่าถาว่าเฮาสิอยู่ ang, นนะครหลวงอีกต่อไปถือว่ามันอยู่ยากพี่น้องเนื่องจากว่าการผลผิดของโควิดอย่างนักถือว่าสภาพเศรษ,ษฐกิจการเป็นอยู่มันจะอยู่ยากพี่น้องอยู่ในนครหลวงถือว่าเฮากับเพื่อนเศร้าเขาซื้อแ้วการกินการอยู่มันอยู่ยากพี่น้องถือ,นะว,ถว,อว่าวส,าาาาสิเป็น การทางหากินทางหาคาเศรามันจะหาหยาถือว่าเมืองกับปิดปิดเปิดเปิด,ปด,ปดพี่น้องเศรษฐกิจก็ถือว่าได้หับผลกระทบสุดโสมร้ายเขาก็อยู่หยากร้ายเขาก็เลยเดินทางกลับมา,า,นมนบบานหนีพี่นอ้องเดินทางกลับมาสู่ฐานทีมันก็คือบานของเขาเองพี่น้องเมืองเรางามแขวงสารวัตรนี่แหละพี่น้องตอนนี้ถือว่าในตอนนี้เขาก็ถือว่า มีความคือหอดรลายพี่น้องสำหรับนครหลวงถือว่าบาเมน้นไสกับอยู่ในนครหลวงหันเกเกือบว่าสิปีเนาะ,ะหลายๆคนก็สะเห็นเนาะใน3าสีเดือนลังก่อนเนาะเฮากบถือว่ายังเห็ุคลิปอยู่ในนครหลวงเวียงจันเนาะสิเป็นการถ่ายคลิปสถานที่ต่างๆเนาะอบว่าสิเป็นสิเป็นการแนะนำเส้นทางและก็การแนะนำ ทางห้านหรือว่าการแนะนำสถานที่ก่อสร้างใหม่ๆอยู่ในนะครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องและอีกสถานที่ที่ว่าเ่าเม้นไส้ไปตลอดก็คือบึงถาดลวงพี่น้องที่ว่านี่ก็เป็นเวลา3-4มสีเดือนที่ว่าเฮาบ่ได้อัปเดตสถานที่นั้นให้พี่น้องได้เบ่งได้ส้มเนาะก่อนเท่ากับเด้ไปไทยสถานที่แห่งนั้นเนาะ มีหลายคนก็คอมเมนต์เนาะอยากใหายไปไทยบึ้งถาดลวงหายบิง้งน,นะพี่น้องแต่ว่ามื่อน,นี้เฮาก็สชิพาพี่น้องไป่องเบิ้งบึ้งถาดลวงพี่น้องโดยผ่าน่องของหมูบาวแมนไซพี่น้องก็คือ่องซิดมีโก้พี่น้องที่ว่าเราเป็น่องที่ว่าทายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราหมักไป ถ่ายบอลสถานทีท่องเที่ยวหรือว่ามักไปต่างแคมป์มนาพี่น้องแล้วก็เราจะถ่ายสถานทีแบบแปลกๆไม่ๆที่ว่าหลายๆคนบ่เคยไปเนาะถือว่าสองนี้เป็นสองที่ว่าน่าสนใจหลายพี่น้องสองซิดมิโก้นี่พี่น้องถ้าว่าผู้ใดยังไม่ทันกดติดตามกัไปกดติดตามบึงสองของเพิ่นพี่น้องถือว่าเป็นคลิปที่ว่าถ่ายถ้ำหลายๆสถานทีเลย และมันีเบาเมนไส้กับสีผ้าพี่น้องไปซองเบิงเบิงถาดล้วงพี่น้องผ่านซองซิดมีโก้ไปเบิงกันเลยพี่น้องไปเลยพี่น้องทีเทีมันมีทางตัวนี้เลยอ้อมนหนองตัวนี้เลย เล้วมีโดนพี่น้องเราถ่ายภาพมุมสูงทุกคนนะมื้อนี้เฮาก็อยู่กันที่ไนวะมาแล้วบ่าวรอเพิ่นพี่น้องทัดหลวงเล็กเนาะหรือว่าบึงทัดหลวงนั่นเองเนาะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนนะบ่าวรอบ่าวรออารมณ์ดีเเดด้ี๋ยวบึงทัดหลวงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะไปไกลบ่ได้ขึ้นภูก็บ่ได้ออกนอกก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้ก็ก็เลยว่าอ่ามาแถวแวบ้านนีเนาะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กับบึงทัดหลวงเนาะแล้วก็เป็น อ่าส่วนสาธารณส่วนสาธารณะที่บนบมีคนเนี่ยเดี๋ยวจิพาทุกคนไปเบิ้งเนาะว่าเขตเบึ้งสะดวงนี่เนาะมันมีความน่าสนใจซําใดแล้วก็มีมองใดที่พาเป็่นตาน่าสนใจเนาะจิพาทุกคนไปเบิ้งนล้กันก็ถือว่าเป็นเวลา3 4สี่เดือนเนาะที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเบิ่งบ่าเม่นไส้กับพู้ว่าขจอรสางไปได้ซําใดแหละที่เนาะเนี่ยเราก็ไปทานสองคองเพิ่นกันเลยที่ว่า การถ่ายภาพของมันคือว่าสวยงามงเนี่ไปยางเรียบมาสามทางแขมหนองน้ำนะเราไปถ่ายกับคอ่อยคำย่ำแรงได้หลายบ่อไอ้ไมื้อเนี้ยบัมีอ่าเมื่อวานนี้ก็มาเห็นเจ้าเป็นบ้าคนเดียวใส่หลายอันเนี้ยสี่หันแถวนั้นเจ้าว่าได้ไปลองว่ะ เามียนถือว่าบึ้งแห่งนีข้าวเจ้าสมักมาตึกเบ็ดพี่น,ออนอ้องเนองถือว่าเขาเจ้ามักมาตึกเบ็ดลายปกติเห็นมาหลายคนโมแมนต์วะ <c oughs> มีเห็นมาคนเดียว,วยนะไปพุ่นว่ะ <c oughs> กลุ่มเราเนะี่ยไปพุ่นแหละอยู่คนเดียวเงาๆ,ๆแล้วนี่ มองให้สิบเมตรแน่มองยางลินออกกวามังกายแน่เป็นมองนั่งพักผ่อนแน่เป็นมองนั่งชมวิวแน่ก็คือจะเห็นวิวตะเวนตกดินเนาะอฟังแั่นงามพี่ว่านี่ก็สิเป็นบึงเขตเศรษฐกิจพิเศษพี่น้องเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ในใจกลางนครหลวงเลียงจันทร์นะครับพี่ว่าเพิ่นสิสร้างให้เป็นทางแล้วกัน เป็นมองแลนด์ออกกําลังกายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะที่ว่ามีถือว่าเพิ่นสิสร้างเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สิมีทั้งศูนย์การค้าแล้วก็ศูนย์รวมหนองตัวนี้นี่ศูนย์รวมศูนย์การค้าในนช่วงอเซ็นเตอร์เนาะเพราะว่าสิเป็นทางด่านเศรษฐกิจแล้วกับจุดใส้เป็นมองท่องเที่ยววัฒนธรรมพี่เนาะประเพณีเฮือสว่างอะไรอยู่ในนี้ มองเคยเพื่อนช่วงเนาะแล้วแถบนั้นก็จะเป็นมองสมเนาะที่ว่าบึ้งนี่ก็เป็นบึ้งที่ว่า,วามองนี่ไงใหญ่ยายลายที่ว่ามันเห็ดเป็นเป็นวงเลยเป็นวงมุ่นนะครับที่ว่ามันเหน็ดเป็นว,ว,ว,วนนงมุ่นแบบมีทางออกเข่าแบบแบบเป็นลายงามเนาะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นจะมีการท่วงเพื่อนำอยู่ในบึงนี่ถ้าว่ามีโควิดเข้ามาเพิ่นก็สิจัดชวงเพื่อนำโควิดมาตอนทีีโควิดนี่เต็มเลยแหละทางเส้นนี้รถใหญ่รถจักรนี่จะจอดเต็มแคมทางแบบนี้ไปเลยเขาเจ้าจะมาเล่นออกกําลังกายเป็นกลุ่มนะแต่ว่าชสวงนี้ค่อนข้างจะเงาหน่อยนอยบคมีคนเลยตัวนี้ก็เป็นวิวยอดฮิตที่ว่าข้าเจ้าเอามา ถ่ายพีิวดดิ้งถ่ายรูปแฟชั่นนี่ยังจะมีจะเห็นคนขังดุเลยเนาะยืนบึงทะหลวงนี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นลานหยานี่ก็ถือว่าจะเป็นเส้นทางหยานี้น้อยอย่างเช่น้อมหอบบึ้งพี่น้องที่ว่าเป็นบึ้งเล่นเล่นหนำที่ว่าเป็นวงมุ่นนะพี่น้องเดินยากุ้มคล่องไปนี้เลยงานนี้เลยพี่น้องที่ว่าเป็นสางแบบแผน ัเนี่ยแล้วตอนน้าไปมันชิมีตึกเลีลเ่ยนๆกันขื่นโอเคบันนี้ออค่ะชิพาทุกคนยางกลับนะถือว่าพันทายผาพมุมสูงเลยสวยงามได้พี่เนอะเส้นทางยางมีเทงเลยนะไอ้เป็นยังใส่เบยดอยู่มันนานเลยออ้ไม่เป็หไรพอน,น,น,นี่เนาะเมื่อกี้เนาะนี้ ฟ้าแจ้งงามแจ้งโปรแจ้งรายนะติว่านิ่มแดงก็บสินมาฮอตมีคนมาทางตัวเป็นทางยางนะเนาะออกกำลังกายหลายจะมีผู้คนมาทั้งขี่รถขี่ทั้งยางเนาะเต็มบนทางเส้นนี้อันนี้จะเป็นช่วงโควิดเนาะติว่ามันมาออกกำลังกายกันเม่ว่าจะเป็นเน็กน้อยเม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะ ตีมันจะหนาแน่นตัวนี้หนทางเส้นนี้จะเป็นมองจอดรถใหญ่จักรยังระครับก่อนยางไปสุดพุ่นแล้วก็ยางกับคืนมาฮะระคายางเอาพุน่นสุดแล้วก็ยางกับคืนมาที่แท้มันมีทางตัวนี้เลยอ้อมหนองตัวนี้เลยอ้อมบึงตัวนี้เลยอ้อมอย่างนี้เลยแต่ว่าเขากับบอถึงคันวาเลนอ้อมอีห,หลีรอเนาะว่าม,มันกว้างอีหลีโมเมนต์ระยะทางตัวนี้นี่ยโมเมตนมเมตน์ 4 5กิโลเมตรได้เนาะโอเคนาะมาฮอจุดนี้ก็ถือว่าเป็นน,น,น,นุ่มิเนาะกับทีว่า บอลซีดพี่ว่าที่ว่าเป็นนมขึ้นหนึ่งที่ว่าต้งอ่างนี่นะนมขี้เหรีอารมณ์ดีพี่น้องมันจะเป็นทางมันจะเป็นทางน้ำนะที่รอดส่วนเช่นนี้ที่ว่าบาลเม่นใส่อยู่นครหลวงกับที่ว่าว่าตอนนี้ไปถ่ายคลิปที่ว่าไปลินมักไปลินกระเพิ่นนี่แหละพี่น้องคัพี่เ็ด โดนแน่กระบ่โว้ยบักอันนี้นเน,ะนาะตัดแบบตัดแบบน้องพี่เนาะวิวดีอะกำลังเบิ่งได้อารมณ์เลยก็ตัดมาอีกลมเย็นวิวดีลมเย็นทางนี้จะเห็นเบิงทางนี้จะเห็นตัวตึกสิ่งก่อสร้างเนาะ ถือว่าพันทางพันสางในงามขนาดพี่น้องถือว่าถือว่าเป็นฟุตบาทสีแดงก็มีแต่อยู่ในบึงฐานลวงแหละพี่น้องอยู่ในนครลวงยังจัดอยู่ที่ว่าเป็นเห็ดฟุตบาทเป็นสีแดงถือว่าอยุบบอลต่างๆกับโบเ็นถือว่าอยู่นี่ถือว่าแปลกผู้แปลกตาเป็นเห็ดถือว่าสวยงามฟุตบาทกำลังเห็ดเลย นี่เป็นคลองน้ําที่ระบายไปอีกเป็นคลองน้ําระบายออกนะออกไปนอกให้ประชาชนได้ใส่น้ําได้ใส่น้ำน้ำแอวรถมีไปจูงค <c oughs> นบุคีนะคนจูงเอาออกกำลังใจขาไปตัวนั้นจะเป็นตึกใหม่ที่นกำลังสร้างอยู่บุฟฟวลซี่สร้างอย่างหงแฮมบ่อสูญเงานฆ่าอ,อย่างทุกอย่างนี่แหละ ที่จะมีอยู่ในหั่นระบูไว้แต่ว่าเขาบริข้าไปเนาะเขต็ดเขตก่อสร้างมันมันจะอันตรายนี่นิดนึงไปเดี๋ยว,วดเดี๋ยวออกซิพาออกไปเบื้องทางใหญ่น้ำกันมัน เส้นทางลักของเมืองทันหลวงเนาะตัวนี้จะเป็นทาง,ทางเข้าเป็นทางเชื่อมระหว่าง mm hmm. อ่าซีแยกคุณทันเนาะสู่บ้าน mm hmm. นุง่งน้อยเชียงดาเนาะตัวน,นี้ออกคอยสองอันอยู่ท่านสูงเนะอวาวาร้อยห้าสิบเมตรจากเชียร์ฮาร์ดป่ะเอาว่าสูงร้อยห้าสิบเมตรตั้งอยู่านเนาะไอนน้นี่ปกตินี่เส้นทางตัวนี้จะมีคนมาไตา่ ่าขายของกินลินเนะาะบอว่าจะเป็นน้ำบอว่าจะเป็นอย่างเนาะเวลาเขามาออกกันตั้งกายเมื่อยก็สามารถมาซื้อได้แต่ว่าตอนนี้พนจะปิดใบขายอย่างเลย mm. ทางก็จะลง,ลงประมาณนี้มีตรวดเที่ยวนะอ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมกักป่าปอกคนละลึงไลคหนึง share, น่งแชร์หนึ่งซับสไครต์ให้หน,น่นาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเอาละคลิปนี้ขอจากกันเพียงเท่านี้ขอขับใจที่สมมหนตจนี่บายบายและสวยงามพี่น้องจากสองซิดมิโกเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปถ่ายบึ้งถาดล้วงพี่น้องนี่ก็เป็นสองหนึ่งที่ว่าน่าสนใจและก็น่าติดตามพี่น้องถือว่าเพิ่นไปถ่ายสถานที่ ทองเที่ยวหล,ลายบอนแต่ว่าในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนโควิดก็ถือว่าพิ่นกับสี่ายแต่อยู่ในเขตนครหลวงพี่น้องถ้าว่าผู้ได้ย่อมท่านกดติดตามกเา็เขาไปเขาไปซองหรือว่าเขาไปกดติดตามได้พี่น้องบ่าวแม่นใส่กับทิมลิงก์ไวอยูทีกล่องคลิปของเฮาพี่น้องและคลิปนี้กับสิประมาณนี้พี่น้องถ้าว่าผู้ได้มักในคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้สองของเฮ้าพี่น้อง mm hmm. เพื่อให้เราแม่นไส้ mm hmm. มีกำลังใจไปเหตุคลิปต่อๆไปพี่น้อง mm hmm. หลังจากนี้พี่น้อง mm hmm. ที่ว่าในส่วนนี้ก็อยู่ในส่วนโควิด mm hmm. ก็อยากให้ทุกคนรักษาเ mm hmm. บื้องแง่งสุขภาพตัวเองพี่น้อง mm hmm. เพื่อเพื่อตัวเองและเพื่อคนที่าหฮากพี่น้อง และสำหรับตอนนี้เราก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีแ้ะก็โสูกดีพี่ต้อง